สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ ผมมาทุกวันนะครับ มาทุกวัน นะฮะ ลงคลิปทุกวันนะครับก็จะหาอะไรมาเล่าให้ฟังทุกวันเหมือนกัน นะครับจะพยายามเล่า หลายๆเรื่องที่ยังไม่เคยเล่า จะพยายามเอาพระให้ดูหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยให้ดูหรือว่าถ้าองค์ไหนวันไหนได้พระมาใหม่ก็จะหยิบ ให้ดูนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้พระมาสักจำนวนหนึ่งนะครับได้พระมาสักจำนวนหนึ่ง นะครับเวลาผมได้พระมาผมก็จะคิดถึงว่า วันนี้ผมจะ คุยเรื่องอะไรผมจะพูดเรื่องอะไร นะครับ ฉะนั้นก็ บางครั้งก็ ผมก็เล่ามาหลายเรื่องอะเนาะบางทีก็อาจจะมีเล่าซ้ำๆกันบ้าง นะครับ เนาะแต่ก็การพูดแต่ละครั้งก็คงจะไม่เหมือนกันเด๊ะๆๆอะไรขนาดนั้น นะครับ อย่างน้อยนะครับในการ พูดคุยในแต่ละอย่างก็ จะพยายามนะครับหาเกี่ยวกับความรู้ต่างๆนะครับที่ตัวเองพอมีความรู้ ถ้าไม่มีก็จะไปศึกษาหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับเอานะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะครับ ไหนมาดูวันนี้ผมจะ คุยอะไรให้ฟังดีเนาะวันนี้ นะฮะ ก็ วันนี้ก็ได้ รูปหล่อพ่อเดิมมานะครับเป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับรูปหล่อพ่อเดิม นะครับเลี่ยมเงินฮะสวยนะครับสวย นะครับตะกรุดหนังเสือตะกรุดหนังหน้าผากเสือโอ้ ถ้าหยิบตะกรุดหนังหน้าผากเสือนี่ นะครับตะกรุดหนังหน้าผากเสือนี่นะครับ เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นพวกเครื่องราง นะครับตะกรุดหนังหน้าผากเสือนี่เป็นเครื่องรางของขลัง นะฮะ นะครับเดี๋ยวเล่าถึงตะกรุดก่อน นะครับเล่าถึงตะกรุดก่อนตะกรุดเป็นเครื่องรางที่นิยมสร้างกันมากนะและมีมากมายหลายแบบ นะครับอุปเทศในการใช้ก็แตกต่างกันไปครับ นะแล้วแต่เกจิแล้วแต่อาจารย์นะครับ นะแล้วแต่อาจารย์ที่สร้างไว้นะครับนะตะกรุดส่วนใหญ่นั้นจะทำด้วยพวกตะกั่ว ทองแดงเงินนาคอะไรประมาณนี้นะครับทองคำนะ ที่เป็น ใบลานอะไรก็มีนะครับก็มี นะครับหรือที่เป็นตะกรุดกระดาษสาก็มีตะกรุดพวกหนังปลากระเบน หนังเก้งหนัง อะไรหลายๆอย่างนะครับ นะฮะแต่ที่พบน้อยที่สุดนี่คือตะกรุดหนังหน้าผากเสือ นะครับที่พบน้อยสุดก็คือตะกรุดหนังหน้าผากเสือ นะครับอาจจะเป็นเพราะหน้าผากเสือนั้นหายากนะแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับจะมีการสร้างน้อย แต่ก็มีการสร้างอยู่บ้างนะในสมัยโบราณนะครับสมัยโบราณจะมีเสือชุกชุม นะครับเหตุที่ บูรพาจารย์ นำหนังหน้าผากเสือนะครับมาทำตะกรุดก็คงจะมีผู้นำมาให้แหละครับท่านก็คงจะไม่ได้ไปฆ่าเองอะไรประมาณนั้นนะคงจะมีผู้นำมาให้นะครับให้ท่านไว้ลงตะกรุด นะครับแล้วก็ เป็นอุปเทศนะครับที่ว่าเสือนั้นโดยธรรมชาติเป็นสัตว์ป่าที่ทรงอำนาจ นะครับเป็นที่เกรงขาม ของสัตว์ทั่วๆไป ก็เมื่อนำมาลงจานอักขระนะครับเป็นเครื่องรางของขลังก็จะทำให้มีผู้คนยำเกรง มีผลทางปกป้องคุ้มครองป้องกันภัย นะครับแล้วก็ยังเหมาะกับผู้ที่มีหน้าที่ บังคับบัญชาคนหมู่มากด้วยนะครับเกี่ยวกับด้านอำนาจด้วยนะครับ ก็พอสรุปได้ว่าหนังหน้าผากเสือนั้นดีทางอำนาจนะครับเด่นทางอำนาจนะฮะ ก็เห็นสายตาเสือไหมครับเสือจะมีสายตาที่ดุ นะครับ ก็ว่ากันว่านะครับไม่มีใครที่จะกล้าจ้องตาเสือหรอกนะฮะท่านโบราณอาจารย์ได้ นำเอาหนังหน้าผากเสือนะครับ มาทำเป็นตะกรุดนะครับเพื่ออานิสงส์ทางปกป้องคุ้มครอง นะครับทางอำนาจนะฮะ ก็ ถามว่าดีไหมดีครับนะครับ ดีนะครับถือว่าเป็นที่ แสวงหากันมากนะครับโอ้มีเยอะแยะหลายเกจิหลายคณาจารย์นะครับ ดังๆก็หลวงปู่นาคเนาะหลวงปู่นาควัดอรุณ นะครับ <coughs> เพราะว่า ท่านก็มีชื่อเสียงท่านนะเนาะหลวงพ่อจงหน้าต่างนอกอะไรประมาณนี้ นะครับตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะฮะ องค์นี้ ผมก็จะเล่าคร่าวๆนะครับเล่าคร่าวๆก็คงจะไม่ได้เจาะลึกลงไป เยอะแยะอะไรขนาดนั้น นะครับ องค์นี้ที่ผมถือเนี่ยนะฮะ จะบอกว่าไม่มีใคร ไม่รู้จัก นะครับ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเราเป็นคนเล่นพระ นะครับถ้าเราเป็นคนเล่นพระเนี่ยนะครับ ยังไงเราก็ต้องรู้จักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือ หลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะครับ เพราะท่านคือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ นะ ท่านเป็นผู้ที่สร้างมีดหมอที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ นะครับ ก็ พูดง่ายๆนะครับหลวงพ่อเดิมนี่ท่านเป็น เกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงค่อนข้างมาก ผมจะเล่าประวัติหลวงพ่อเดิมให้ฟังแบบคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะไม่คร่าวอาจจะยาวสักนิดหนึ่งได้ซ้ำไป นะครับไหนๆก็หยิบหลวงพ่อเดิมมาแล้วนะฮะไหนๆก็หยิบหลวงพ่อเดิมมาแล้ว ก็เราก็ต้องกล่าวไปถึงว่า ในต้นตระกูลเลยนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ เป็นชาวนานะต้นตระกูลของหลวงพ่อเดิมนี่เป็นชาวนานะครับ อยู่ในหมู่บ้านหนองโพ โยมบิดาของท่านชื่อเนียมนะครับ ภูมินีนะฮะ ส่วนโยมมารดาชื่อผู้ โดยโยมบิดาของท่านได้กำเนิดที่บ้านเนินมะกอกนะครับบ้านเนินมะกอกก็อยู่เลยหมู่บ้านหนองโพไปประมาณ2สถานี นะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะฮะก็ต่อมาก็ได้แต่งงานอยู่กินกับโยมมารดาของหลวงพ่อนะครับโยมมารดาหลวงพ่อนี่เป็นชาวหนองโพเป็นชาวบ้านหนองโพ เราก็เลยพากันย้ายครอบครัวมาอยู่ที่บ้านหนองโพ บ้านเขาเรียกอะไรบ้านหนองโพบ้านโพอ่ะนะครับ <coughs> หลวงพ่อเดิมนะฮะ นะครับท่านก็ ถ้าแต่ก่อนเขาจะเรียกกันว่าไงนะ เกิดเมื่อวันพุธ แรม11ค่ำเดือน3ปีวอกนะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจกันหน่อยก็จะตรงกับวันที่6กุมภาพันธ์ พุทธศักราช2403นะครับ ถ้ามีพี่น้องร่วมท้อง อีก5คนนะฮะ นะครับ เนาะ นะครับยังมีพี่น้องอีกนะครับหลวงพ่อเดิมนะฮะก็ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าไงล่ะ ชีวิตยาวก็เหมือนกับเด็กทั่วๆไปนี่แหละนะครับก็ได้รับอาการอบรม สั่งสอนจากวัดหนองโพนี่แหละชาวบ้านก็แต่ก่อนก็นำบุตรหลานเข้าไปในวัดอยู่แล้วนะครับนำบุตรหลานเข้าไปในวัดอยู่แล้ว นะครับยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งนะช่วงฤดูแล้งก็ อยู่ระหว่างเดือน9ถึงเดือน11นี่นะครับจะเป็น ระยะว่างจากงานไร่เนี่ยงานไร่นาเนี่ยนะครับ ก็ หลวงพ่อเดิมนี่ท่านเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ นะครับและชำนาญในเรื่องนกเขามากเลย เรียกว่าดูลักษณะและฟังเสียงได้คล่องเลย นะครับ ว่ากันว่า ร่ำเรียนมาจากนายพรานดักนกในหมู่บ้านฮะ พูดได้ว่าท่านเนี่ยรักสัตว์ทุกชนิดเลย มาบวชก็ยังเลี้ยงสัตว์ไว้แบบมากมายเลยนะครับ <coughs> หลวงพ่อเดิม ตอนสมัยเป็นหนุ่มเนี่ยจะไปไหนเนี่ยนะท่านจะมักเอาผ้าขาวม้านะครับ โพกศีรษะเอาไว้เสมอเลยนะครับ ก็ท่านเป็นชายที่มีผิวขาวนะครับสูงโปร่ง หน้ายาวศีรษะนูนนะฮะแต่ที่ต้องโพก ผ้าบนศีรษะเนี่ยเพราะท่านมีผมหยิกนะครับเกรงว่าจะโดนล้อเหมือนกันเถอะนะครับโดนล้อเลียนนะด้วยความเชื่อคนไทยไม่ค่อยนิยมคนผมหยิกสักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น นะครับ เนาะท่านก็เลยชอบเอาผ้าโพกหัวไว้นะครับ แต่หลวงพ่อเดิมเนี่ยนะฮะท่านก็จะมีนิสัยที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากชายหนุ่มทั่วไปนะตรงที่ท่านไม่มีนิสัยติดโลกีนะครับ ก็พูดง่ายๆนะฮะ เหมือนกับเป็น อาจจะเป็นเกี่ยวกับกุศลประจำตัวของท่านนะฮะที่จะได้บวชเรียนทำประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา นะครับต่อไปในภาคหน้านะครับเรียกได้ว่าท่านนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยครับนะครับ มาก่อนจะเข้าอุปสมบทนะฮะ นะครับ ก็เป็นบุญเก่ามาเกื้อหนุนให้ท่านได้ดำเนินตามรอย พระพุทธบาทนะครับจวบจนสิ้นอายุขัยของท่านนั่นแหละ นะครับ ก็ ต่อมาเมื่อท่านครบอายุบวชนะครับโยมมารดาบิดาก็สอบถามความสมัครใจ นะครับท่านจึงไม่ขัดข้องนะฮะ ที่สุดแล้วท่านก็ได้เข้าอุปสมบทนะครับณ พัทธสีมานะครับวัดเขาแก้ว นะฮะอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ นะครับจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันอาทิตย์ แรม13ค่ำ เดือน11ปีมะโรงนะฮะก็ตรงกับวันที่31ตุลาคมนะครับพุทธศักราช2423นะครับโดยมีหลวงพ่อแก้ว วัดอินทรารามหรือบางทีเขาเรียกว่าวัดในนะฮะ เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ หลวงพ่อเงินนะฮะ พระครูพยุหะพระครูพยุ หนุศาสตร์นะครับวัดปางมะเหลืองนะฮะ ไม่ใช่วัดปางมะเหลืองวัดปางเหลืองนะครับผมเอ่ยผิดนะครับ วัดปรางเหลืองนะครับตำบลท่าน้ำอ้อยนะฮะอำเภอพยุหคีรีเป็นครูสวดแล้วก็ หลวงพ่อเทศ วัดสัตว์ทะเล ตำบลสัตว์ทะเล อำเภอพยุหคีรีเป็นครูสวด ท่านได้รับฉายาทาง พระพุทธศาสนาก็คือพุทธสโล นะครับ ก็เมื่ออุปสมบทแล้วท่านก็ได้เดินทางกลับมาจำพรรษานะครับณวัดหนองโพ นะครับเพื่อศึกษาเล่าเรียน ตามทางที่พระนวกะจะ พึงได้รับนี่แหละนะครับ ก็ ทั้งนี้นะด้วยความที่ตั้งแต่วัยเด็กมากระทั่งวัยหนุ่มในหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้รับการศึกษาเป็นชิ้นเป็นอันหรอก นะครับ จนกระทั่งได้มาบวชเนี่ย ดังนั้นจึงมา จำพรรษาที่วัดหนองโพท่านจึงมีความมานะพยายามนะครับศึกษาเล่าเรียนเป็นอันมากเลยหลวงพ่อเดิม นะครับก็เล่าเรียนหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เล่าเรียนคัมภีร์พระธรรมวินัย นะครับ ท่องคัมภีร์พระธรรมวินัย อันเป็นหลักสำคัญของพระนวกะนะครับ ท่านเล่าเรียนวิชานี้กับหลวงตาชมเจ้าอาวาสวัดหนองโพ รวมเวลาเรียน7 พรรษานับแต่บวชพรรษาแรกนะฮะ และนอกจากนี้ท่านก็ยังเล่าเรียน ปริยัติธรรมคาถาอาคมเบื้องต้นนะฮะ โดยได้ไปมอบตัว ไม่ใช่โดยได้ไป ถูกแล้วดิ โดยได้ไปมอบตัวเป็นศิษย์นะครับของอาจารย์พันธ์ชูพันธ์อาจารย์พันธ์ชูพันธ์นี่เป็นฆราวาสนะครับ อาจารย์พันธ์ชูพันธ์นี่เป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเฒ่านะครับหลวงพ่อเฒ่า อาจารย์พันธ์นั้นเชี่ยวชาญทาง ปริยัตินะครับเมื่อหลวงพ่อได้รับการศึกษาจากอาจารย์พันธ์นะฮะก็ เป็นอะไรก้าวแรกทำให้หลวงพ่อเดิมแตกฉานยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต่อมาหลวงพ่อเดิมก็ได้เล่าเรียนต่อทางพระปริยัติต่อกับหลวงพ่อมี นะครับได้รับการถ่ายทอดจนแตกฉานไปอีก นะครับ แต่ก็ยังไม่หยุดแสวงหาความรู้แล้วครับท่านก็ไปต่อฮะนะครับกับอาจารย์แย้มนะ วัดสัตว์ทะเลนะครับ อาจารย์แย้มวัดสัตว์ทะเล นะฮะ ซึ่งหลวงพ่อท่านชอบศึกษามากเลยนะครับชอบศึกษามากเลย นะครับจริงๆท่านก็พูดง่ายๆเลยนะครับ หลวงพ่อสามารถแปลเข้าสอบปริญญาในสนามหลวงได้ทีเดียวอะนะฮะแต่ท่านเรียนเพื่อศึกษาหาความรู้นะครับไม่ได้หวังปริญญาหรือเป็นมหาแต่อย่างใดนะครับ นะฮะ เมื่อเรียนพระปริยัติได้สมบูรณ์แล้วท่านก็ได้รับการแนะนำให้ไปเทศนา เพื่อเผย แพร่นะเผยแพร่ความรู้นะครับที่ได้เรียนมาให้ญาติโยมสาธุชน นะครับพ่อแม่พี่ป้าน้าอาได้สดับรับฟังอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ไปศึกษาวิชานักเทศนะครับกับอาจารย์นุ่มวัดเขาทอง ก็สามารถอ่านใบลานนะครับและทำนองเทศอันเป็นอักขระภาษาบาลีนะครับ จน สำเร็จเรียบร้อยดีนั่นแหละนะครับจนได้นั่นแหละว่างั้นนะครับ จนได้ทำได้ดีแล้วล่ะท่านจึงเดินทางกลับวัดหนองโพนะฮะนะครับ ก็ หลวงพ่อเดิมนะครับ ท่าน จริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้เรียนแต่วิชาอะไรพวกนั้นนะฮะท่านยังร่ำเรียนเกี่ยวกับการทำของขลัง นะครับก็ไม่ได้เรียนแต่ในตำราอย่างเดียวนะก็ยังเรียนเกี่ยวกับการทำพวก ของขลังพวก เครื่องรางต่างๆด้วย นะครับ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับ การปลูกเสกพวกเครื่องราง นะพวกน้ำมนต์จินดามณี นะครับสารพัดนึกนะฮะ แล้วก็ ท่านมาเรียนวิชา มีดหมอเนี่ยนะครับ จากหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วนะฮะที่ท่านไปเรียนวิชามีดหมอจนหลวงพ่อเดิมได้ ชื่อว่าชำนาญในเรื่องมีดหมอแล้วก็มีชื่อเสียงมากเนี่ยนะ ว่ากันว่าการเรียนของหลวงพ่อเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปริยัติ คาถาอาคมวิปัสสนา นะครับแล้วก็ ผมถือนานแล้วเนี่ยนะครับถือหลวงพ่อไว้เนี่ยนะฮะ <laughs> แล้วก็ การทำของขลังสรุปแล้วท่าน เรียนเนี่ยรวมเป็นเวลาถึง12ปีนะครับนับตั้งแต่มาบวชเนี่ยทำให้ท่านมีความรู้มากมายเลยฮะนะครับมีความรู้มากมายเลย นะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ ผมจะเล่าเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะบางทีเขาเรียกว่ามีดปราบชาตรีนะ เรียกว่าหลวงพ่อเดิมได้สร้างมีดหมอขึ้นมามีวัตถุประสงค์ประการหนึ่งนะครับ คือเพื่อป้องกันนะครับการถูกรังแกนะเพื่อป้องกันการถูกรังแก จากพวกนักเลงหัวไม้ในอดีตนะฮะที่มักสักยันต์ลงคาถาอาคม อาบน้ำว่านเพื่อให้ร่างกายอยู่ยงคงกระพันนะถ้าเราน่าจะเคยเห็นในหนังนะที่เขามีการอาบน้ำว่านมีอะไรกันนะครับ ก็ พูดง่ายๆนะครับ เอาไว้ป้องกันตัวนั่นแหละเอาไว้ป้องกันตัวนะครับมีดหมอท่านนี่สายเหนียวนี่สุดยอด นะครับสายเหนียวนี่สุดยอดเลย นะครับ ก็มีเรื่องเล่านะครับหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็มีดหมอท่านก็ยังป้องกันพวกคุณไสย นะครับป้องกันตัวเองจากศัตรูขับภูตผีปีศาจที่เข้าสิงแก้อาถรรพ์นะครับ แก้อาถรรพ์แล้วก็พวกคงกระพันชาตรีป้องกันอสรพิษนะครับพวกสัตว์ เงี้ยวงาเขี้ยวงาต่างๆ นะครับเนาะก็ ประสบการณ์มากมายนะประสบการณ์มากมาย นะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ผมก็มาเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมให้ฟังพอคร่าวๆนะฮะพอคร่าวๆหลวงพ่อเดิมท่านก็ เก่งหลายๆเรื่องนะครับเก่งหลายๆเรื่องวัตถุมงคลท่านก็มีราคาค่อนข้างแพง นะครับวัตถุมงคลท่านก็มีราคาค่อนข้างแพง นะครับอ่ะวันนี้ก็ใช้เวลานานแล้วนะเนี่ยนะฮะ เอาประมาณนี้นะครับพอดีได้หลวงพ่อเดิมมาก็เลยมาเล่าเรื่องหลวงพ่อเดิมให้ฟังนะครับนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่นิดหรอกก็ยาวอยู่เหมือนกันแหละก็ยาวอยู่เหมือนกัน นะครับอ่ะวันนี้ก็คงเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่า นะครับเดี๋ยวเล่าเยอะมากเดี๋ยวคลิปต่อไปไม่มีอะไรเล่านะฮะ อ่ะอย่างไรแล้วนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะฮะ อย่าลืมนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ